สวัสดีครับ มาพบกับเราเหมือนเดิมนะครับ กับการตามล่าหา Mizsy Phuket และวันนี้เราอยู่ที่อาชีวะภูเก็ตครับ พร้อมกับนักฟุตบอล 3 ท่านนี้ น้องแจ๊ดน้องจอนแล้วก็น้องเจมส์ครับ ตอนนี้ถึงเวลาของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา Mizsy Phuket กัน ไปครับ สวัสดีครับน้องๆ น้องๆเรียนที่ไหนกันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอน้องอีกคนนึงครับ น้องครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องรู้จักสโมสรภูเก็ตเอฟซีไหมครับน้อง
รู้จักค่ะ
สโมสรภูเก็ตเอฟซีเป็นอะไรครับ
<laughs>
ฟุตบอลในดวงใจไหมครับ
ชอบพี่คนเนี้ย
พี่คนนี้คือใครครับ
พี่แจ๊ดหรือเปล่า
ก็ชอบทุกคนนะคะแต่ก็ไปชอบไปดูค่ะ
เคยไปดูด้วย
ใช่ค่ะเคยไปดูค่ะ
ไปดูที่ไหนครับ
ไปดูที่สนามสุรกุลค่ะ
เรารู้จักนักฟุตบอลคนไหนของภูเก็ตเอฟซีไหมครับ
เออ เจมไหม
เจมส์อ๋อรู้จักเจมส์ครับคนนี้รู้จักเจมส์รู้จัก Mizsy Phuket ไหม
คนที่แล้วก็พี่ชมพู่อะค่ะ
ใช่ครับ คนนี้คนจริงครับ นี่เรามากันที่ตลาดปล่อยของครับ เป็นภารกิจที่ 3 ของเรา เราจะมาตามล่าหาสาวสวยเท่มั่น ที่ตลาดปล่อยของนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็วัยรุ่นเยอะมาก และอยู่ในช่วงที่เปิดเทอมแล้วด้วย เราไปเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิเชลค่ะ
รู้จัก Mizsy Phuket ด้วยใช่ไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักใครครับ
รู้จักพี่ชมพูค่ะรุ่นพี่
พี่ชมพูเป็นอะไรกับภูเก็ตครับ
เป็น Mizsy Phuket
ชื่อออยค่ะ เป็นคนที่นี่
คนที่นี่นะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
ราชภัฏค่ะ
น้องรู้จัก Mizsy Phuket ไหมครับ
รู้จักค่ะ เห็นโฆษณาอยู่เหมือนกัน หน้าสุรกุลใช่ไหม มีป้ายอยู่
รู้จักใครไหม
ใช่ รู้จักน้องชมพู่กับน้องพลอย น้องพลอยก็เป็นรุ่นน้องที่มอเหมือนกัน
น้องไอติมชื่อจริงว่า
ชื่ออัชราค่ะ
รู้จักภูเก็ตเอฟซีไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักใครบ้างครับ
พี่อาลีกับพี่อานนท์
ใช่เลยครับพี่อาริมาพี่อานนท์
Oh boy, you driving me crazy. แค่เพียงอยากรู้จะตามมาหรือเปล่า ถ้าหากว่าเธอไม่รีบมาถ้าหากเธอทิ้งฉันคนเดียว Oh baby บอกเลยจะทำให้ฉัน crazy แค่เพียงอยากรู้จะคิดถึงหรือเปล่า